สวัสดีครับวันนี้รับน้องวันที่สามนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับกำลังจะ พาน้องทำกิจกรรมนันทนาการนะครับ จะเล่นเกมกันนะครับ ไปดูกันดีกว่า
เจ้าจัดแถว
แจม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 
กินน้ำไหม
กินไปเมื่อกี้นี่พี่
กินน้ำไหม แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวอีกสักพักพี่เทคจะนำเล่นเกม เล่นเกมผวนคำกันนะครับ
อ้าวพี่นันพี่นัน